สวัสดีครับพี่น้อง ป้ากันทำแรกครับผม บุญส่งพาทัวร์ฟาร์มงัวเกาหลีครับผม วันนี้ เฒ่าแก่เปิ่นขายงัวชุดใหญ่นะครับเนาะ งัวแม่ที่ปิดอูนะครับเนาะ ปิดอูก็คือว่าเปิ่นปลดประจำการครับ เปิ่น มันบ่สามารถฮื้อลูกได้แล้วครับเนาะ ก็น่าจะประมาณผมคิดว่าน่าจะประมาณ 3-4 รุ่นนะครับผม 3-4 ปีมันฮือปีละตัวครับผม หลังจากนั้นเปิ่นก็จะปลดประจำการนะครับเนาะ บางทีก็บางตัวก็ออกมาก็บ่ฮือนมลูกกะ เตะลูกกะอย่างเงี้ยครับคือบ่ฮักลูกครับผมเพิ่นก็จะปลดออกมา แล้วก็มาเลี้ยงขุนต่อนะครับเนาะ มาเลี้ยงขุนต่อได้สักระยะหนึ่งเพิ่นก็จำหน่ายออกไปครับผม แต่ว่าเดือนนี้เป็นเดือนมกรานะครับเนาะ เดี๋ยวเดือนกุมภามีนาเนี่ยผมมันจะมีงัวออกลูกหลายนะครับเนาะ เฒ่าแก่เพิ่นน่าจะ เคลียร์คอกครับ เนี่ย เดือนนี้ผมขายไปหลายตัวแล้วครับผมเนี่ยคอกนี่ก็ผมขายออกไปครับ วันนี้ผมจะขายชุดใหญ่ครับผม ขาย17ตัวเลยครับผม17ตัวเนี่ย1 2 3 4 5 6 6คอกครับผม คอกละ3ตัว2ตัว4ตัว รวมกันหมดเป็น17ตัวครับรถต้องมา2คันแน่นอนครับผมพี่น้อง เพราะว่ารถคันหนึ่งมันใส่ได้เต็มที่แค่10ตัวเองครับ รถ10ล้อมา2คันแน่นอนวันนี้ผมขายชุดใหญ่เลย เนี่ยครับ เหลือไว้6ตัว เหลือไว้6ตัว สงสัยเอาไว้ขายรอบหลังครับ เดือนนี้เฒ่าแก่ ขายไปแล้ว5รอบครับพี่น้อง ขายไปแล้ว5รอบ นับรวมได้42ตัวครับผม แล้ววันนี้ขายอีก เป็นรอบที่6นี่ อีก17ตัว รวมแล้วเป็น59ตัวพี่น้องป๊าด ขายแบบชุดใหญ่เลยครับผมเฒ่าแก่นี่ นี่ครับ มันจะมีงัวแม่พันธุ์หลุ่นน้อยอยู่ครับเนาะ มีงัวแม่พันธุ์หลุ่นน้อย ที่ใกล้ครบปีครับผมหลายอยู่ครับผมเป็น50-60ตัวเลยครับผม เอ้ยประมาณ 40-50ตัวครับผม ประมาณ 40-50ตัวงัวแม่พันธุ์ที่กำลังเลี้ยงขุนอยู่ พร้อมจะฮื้อลูก ภายในปีนี้ครับผม แล้วทีนี้มันก็จะมีงัวแม่พันธุ์เอ้ยมันจะมีงัวออกลูกอีกหลายนะครับเนาะเพิ่นก็เลย น่าจะจำหน่ายออกไปชุดใหญ่เพื่อเตรียมคอกไว้รองัวน้อยครับเนาะ 59ตัวนี่ผมคิดคร่าวๆนะพี่น้อง งัวตัวหนึ่ง ประมาณ15ล้านถึง18ล้านวอนครับ ผมคิดเฉลี่ยเอาแค่ตัวละ15ล้านวอนครับ บวกลบคูณหารแล้วโอ้โห800กว่าล้านวอนนะครับผม800กว่าล้านวอนคิดเป็นเงินไทยก็ ประมาณ23-24ล้านครับพี่น้อง23-24ล้านบาทไทยครับผม โอ้ รวยเละเลยครับผม ขายงัวตัวเดียวนี่ <laughs> ขายงัวตัวเดียวนี่ เงินเดือนพลังงานนี่ได้เป็นปีครับพี่น้อง <laughs> เนี่ยครับผม คนรวยนะครับเนาะอย่างเงี้ยยังก็ เล่นของใหญ่ครับผม นี่เหลือ2ของสุดท้ายครับ6ตัวนี่ไม่ได้ขายเพราะว่า รถน่าจะมาแค่2กันครับเนาะเดี๋ยวผมต้องขายรอบใหม่ครับ แต่ผมคิดว่าผมขายหมดแน่นอนครับ ของนี่ของฝั่งทางเพ ฝั่งทางเพเป็นงัวขุนนี่งัวขุนตัวผู้นะครับเนาะอันนี้เป็นงัวแม่ที่ปลดประจำคานครับ เดี๋ยวเอาน่าจะเอางัวแม่มาเปิดอู่อยู่นี่ครับผม ได้ข่าวว่าอันนะครับเนาะดู เดี๋ยวต้องพอต่อไปครับผมพี่น้อง โอเคครับผมเดี๋ยววันนี้ ผมจะพาไปพอ เปิดไหลงัวขึ้นรถนะครับเนาะเพราะว่าวันนี้ผมมาซื้อควายครับผม ผมมาซื้อประมาณ10 โมง 11 โมงครับเดี๋ยวถ้ามีโอกาสผมจะถ่ายให้พอนะครับเนาะ เดี๋ยวคอยไปติดตามกันนะครับเนอะ สำหรับการไหลงัวขึ้นรถครับผมวันนี้เท่าแก่ขายชุดใหญ่ครับผม17ตัวครับรถมาแน่นอน2กันครับผม อย่าลืมติดตามครับ ก็ได้หันกันไปแล้วครับน้องพี่น้อง สำหรับการไล่งัว ขึ้นรถครับผมก็บ่มีโอกาสได้ถ่ายนะครับเนาะ วันนี้เฒ่าแก่เปิ่นมาพอตัวครับผม เปิ่นมาพอเปิ่นไล่งัวตัวครับเพราะว่ามันเป็น ตอนกลางวันนะครับเนาะปกติขายงัวนี่เปิ่นจะขายรอบเจ้าครับ ตี 5 6 โมงนี่เฒ่าแก่เปิ่นบ่ลงมานะครับเนาะ วันนี้เปิ่นมีโอกาสเปิ่นก็เลยมาพอตัวครับผม ผมก็เกรงใจเปิ่นครับเนาะเขาเป็นลูกจ้างเปิ่นครับผมแต่ว่าเปิ่นบ่ได้ว่าหยังแล้วครับผม ผมก็ถ่ายเท่าที่ถ่ายได้ครับผมและอีกอย่างผมก็ต้อง คอยไปเปิดปิดประตูให้ ไอ้ ที่เปิ่นมาไล่งัวตัวครับเนาะอำนวยความสะดวกให้เปิ่นแต่ว่าวันนี้ เนี่ยโล่งฟ้าหมดแล้วครับพี่น้อง รอบเจ้าตอนรอบสายวันนี้เปิ่นมากันหนึ่งแล้วครับผม10 ล้อ มาเอาไปเกาตัวแล้วครับผมแล้วก็รอบบ่าย ตอนเจ้าผมไม่ได้ถ่ายนะครับเนาะ รอบบ่ายมานี่มีโอกาสถ่ายหน่อยหนึ่งก็เลยถ่ายพอครับผมเป็นรถ6 ล้อ3 คันครับผม มาเอาอีก8 ตัว ใส่กันละ2 ตัว2 ตัวแล้วก็4 ตัว ไอ้กันใหญ่10 ล้อเนี่ยผมว่าน่าจะเข้าโรงฆ่าสัตว์ครับผมเข้าโรงฆ่าสัตว์เลยครับผม เหมือนทุกครั้งครับผมแต่ว่า ไอ้6 ล้อ3 คันนี่น่าจะเป็นใน รายย่อยนะครับเนาะน่าจะเป็นในโรงฆ่าสัตว์รายย่อยหรือถ้าว่าอันเปิ่นอาจจะเอาไปเลี้ยงขุนนะครับเนาะ เปิ่นอาจจะซื้อแล้วก็ไปขุนต่อครับผม เนี่ยครับเหลือ2 ขอบสุดท้ายครับ นอกนั้น เกียงหมดครับผมพี่น้องเกียงตับหมด งัวขุนบ้านเฮาเนาะคุณภาพดีๆเนี่ย ตัวหนึ่งขายได้เป็นแสนแสนปลายนะครับเนาะ ประเทศเกาหลีนี่5-6 แสนเนี่ย บ่รุดหรอกครับผม5-6 แสนนี่มีแน่นอนผมถึงบอกไว้ครับผมเดือนนี้เท่าแก่ขายไว้ล็อตใหญ่นะครับเนาะ รับนอนเนาะครับ23 ถึง 25 ล้านวอนนี่มีแน่นอนครับผมเอ้ย23 ถึง 25 ล้านบาทไทยเนี่ยเพราะว่ามัน800 กว่าล้านวอนครับผม800 900 ล้านวอนน่ะตีเป็นเงินไทยก่อน23 ถึง 25 ล้านวอน23 ถึง 25 ล้านบาทไทยครับ เปลี่ยนความคิดแล้วเนี่ยกลับบ้านเนี่ยสงสัยจะไปเลี้ยงงัวแล้วพี่น้องเสือนอนกินนะครับเนาะ <laughs> ขายกำไรก็ได้จนก้อนใหญ่ครับผม โอเคนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ครับ ขอบคุณทุกซับทุกการรับชมครับผม ท่านที่เข้ามาใหม่อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยครับผม วันหน้ามีสาระดีๆ จะนำมาฝากกันอีกครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ